สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มีข่าวดีนะคะ มาบอกสำหรับคนที่ได้ทำการกดยกเลิกนะคะ การลงทะเบียนนะคะ รับเงินเยียวยา และก็ผู้ที่กดยกเลิกนะคะ การลงทะเบียนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการเปิดนะคะ ปุ่มนะคะ ให้กับผู้ที่ได้กดยกเลิก และก็ผู้ที่กดยกเลิกการลงทะเบียนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ให้เข้าไป ขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาเว็บไซต์นะคะ เราไม่ทิ้งกันแล้วนะคะ หากเกิดว่าท่านใดนะคะที่มากดในปุ่มการยกเลิกการลงทะเบียนนะคะ ก็คือปุ่มนี้สีแดงๆนะคะ ยกเลิกการลงทะเบียน หรือใคร ทำการกดยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้ปุ่มนะคะ ขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไปนะคะ ก็คือ เราก็ลองกดเข้าไปนะคะ คือสำหรับคนที่จะไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้วยกันเลยนะคะ ก็มีทั้งสองสถานะนะคะที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ระหว่าง มาตรการเยียวยานะคะ ก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ให้ใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อันเดิมนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็กด ยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ เขาก็จะให้เรากดตรงนี้เข้าไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเข้ามายื่นขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีผู้ที่ได้กดยกเลิกไปโดยที่ไม่ตั้งใจหรือคนที่กดยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ ค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้าไปนะคะ ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พยายามนะคะ ให้ใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ตรวจสอบนะคะ ของเราให้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ และพยายามนะคะ เวลาเราเข้าไปนะคะ ขอย้ำอีกรอบนะคะ ก็คือให้เข้าไปใส่ข้อมูลของเรานะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะกดออกนะคะ หากเกิดว่าเรากดออกนะคะ เราก็ไม่คือหากว่าเรากดออกก่อนที่เราจะทำการบันทึกข้อมูลอะไรให้มันเสร็จนะคะ เราก็จะยังทำการทบทวนยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไม่สำเร็จนะคะ จนกว่าเราจะ มีรหัสนะคะ โอ ที พี นะคะ เป็นรหัสยืนยันนะคะ เขาจะส่งมาที่เบอร์มือถือที่เราได้ลงทะเบียนไปนะคะ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ จนกว่าเราจะได้รหัสนี้นะคะ เพื่อที่จะยืนยันนะคะ ว่าเราได้ ยื่นขอทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งสำเร็จนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ได้ทำการกดยกเลิกแล้วก็กดยกเลิกการลงทะเบียนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้าด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ